สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 6 เดือน 6 มิถุนา2567 นะครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ปล่อยหนึ่งคันนะครับสำหรับ Honda Wave 125 ตัวล้อแม็กนะฮะ ตัวนี้จะเป็นสีใหม่นะฮะสีขาวน้ำเงินปี 2024 นะฮะตัวท็อปเลยนะครับ วันนี้วันที่ 6 เดือน 6 นะฮะวันดีนะฮะก็เลยมารีวิวนะฮะแล้วก็อัปเดตราคาล่าสุดนะครับว่าตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะสำหรับ Honda Wave 125 นะฮะตัวล้อแม็กหรือว่าตัวท็อปปี 2024 นะฮะสีขาวน้ำเงินใหม่นะฮะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตราคาล่าสุดนะฮะสำหรับ Honda Wave 125 ตัวล้อแม็กปี 2024 นะครับ วันนี้ก็วันที่ 6 นะฮะเดือน 6 2567 นะครับ วันนี้ก็รอส่งมอบอีกหนึ่งคันนะฮะสำหรับ Honda Wave 125 นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีขาวน้ำเงินนะครับ คันนี้ลูกค้าทำสัญญาในราคาเงินสดนะครับ วันนี้อัปเดตราคาล่าสุดนะครับว่าตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะสำหรับ Honda Wave 125 ตัวล้อแม็กนะฮะตัวนี้จะเป็นตัวท็อปเลยนะครับ มีมาทั้งหมดอยู่ 4 สีนะฮะสำหรับตัวท็อปนะฮะก็จะมีสีขาวน้ำเงินตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีสีดำแดงนะครับ สีเทานะครับ แล้วก็สีแดงนะครับ ตัวท็อปมีทั้งหมดอยู่ 4 สีนะฮะส่วนล้อซี่ลวดนะฮะมีทั้งหมดอยู่ 2 สีนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีขาวน้ำเงินนะฮะจดทะเบียนนี่จะเป็นสีขาวน้ำเงินนะฮะคันนี้ลูกค้าทำสัญญาแล้วนะครับ รอส่งมอบลูกค้านะครับนายช่างของเราก็เอาขึ้นแท่นนะครับ แล้วก็ตรวจเช็ค PDI นะครับ ตรวจเช็ค PDI ก็จะมีใส่แบตเตอรี่นะฮะเติมน้ำมันนะฮะตรวจเช็คลมยางนะฮะแล้วก็ตรวจเช็คพวกรอยต่างๆนะครับ แล้วก็ตรวจเช็คเครื่องยนต์นะครับผมนะ แล้วก็ในส่วนของราคานะครับคันนี้ลูกค้าซื้อในราคาเงินสดนะครับ แต่ลูกค้าไม่ใส่ตะกร้าไม่ใส่กันลายนะครับ ตัวนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะฮะที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะราคาเงินสดของเราขายอยู่ที่ 58,500 บาท พร้อมโอนพร้อมทะเบียน พร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับ Honda Wave 125 ตัวล้อแม็กนะฮะหรือว่าตัวท็อปปี 2024 นะฮะสีขาวน้ำเงินใหม่นะครับ เนื้อสีก็จะเป็นสีขาวเงาตัดด้วยสีน้ำเงินนะฮะราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะฮะของเราขายอยู่ที่ 58,500 บาท พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดนะครับที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆพี่ๆนะฮะแล้วก็น้องๆสอบถามเข้ามาเยอะมากนะครับ ว่าร้านของเราอยู่ที่ไหนนะฮะขายเงินสดเท่าไหร่นะฮะร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะของเราขายเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับอยู่ที่ 58,500 บาทนะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะฮะท่านใดนะฮะที่อยากทำประกันรถหายก็สามารถทำเพิ่มก็ได้นะครับ ปีละ 950 บาทนะครับสำหรับประกันรถหายนะครับ 1 ปี 950 นะฮะ2ปี 1,300 นะครับ ประกันรถหายเราไม่ได้บังคับนะครับผมนะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ล้อแม็กนะฮะนี่ฮะล้อแม็กล้อหลังนะครับ ยางนี่ใช้ของวีระเบอร์นะฮะสำหรับยางนอกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นระบบยางในอยู่นะครับ ยังไม่เป็นเรเดียนนะครับ ส่วนยางนอกหลังฮะก็ใหญ่มากนะครับ ขนาดยางนี่ 80/90 ขอบ 17 นิ้วนะฮะหรือว่าขนาดยาง 2.75 นะครับ ก็จะเป็นแบบโช้คคู่นะฮะขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะครับนี่ฮะ ก็จะเป็นระบบโซ่นะฮะแล้วก็ระบบเกียร์นะฮะเกียร์ก็เป็นเกียร์วนนะฮะ1ถึง4นี่อย่าไปข้างหน้าเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่ กำลังมองหารถใหม่นะฮะที่ประหยัดน้ำมันนะฮะลิตรหนึ่งนี่ 71.4 กิโลต่อลิตรก็แนะนำเวฟ125นะฮะตัวนี้ประหยัดน้ำมันมากนะครับ นี่ฮะอัตราประหยัดน้ำมันของ Honda Wave 125 นะฮะ 71.4 กิโลต่อลิตรนะครับ เติม 1.4 นี่สามารถขับได้ถึง 100 กิโลนะฮะก็ถือว่าประหยัดมากนะครับผมนะฮะ สำหรับช่วงนี้น้ำมันแพงมากนะครับผมนะ แล้วก็ราคาที่ติดมากับรถนี่ 57,400 นะครับ ราคานี้ยังไม่รวมภาษีพรบนะครับ แต่ว่าของเราขายอยู่ที่ 58,500 บาทนะครับ อันนี้คือราคารวมภาษีพรบนะฮะโอนให้พร้อมทำทะเบียนทำพรบให้เรียบร้อยนะครับ จ่ายรับรถอยู่ที่ 58,500 บาทนะครับ U-Box นะฮะ U-Box ก็ใหญ่มากนะฮะใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้1ใบนะครับ ส่วนถังน้ำมันนะฮะถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ถึง 5.4 ลิตรนะครับ ในส่วนของการรับประกันนะฮะนี่ฮะก็รับประกันตามนี้เลยนะครับ รับประกัน ทั้งคันนะฮะ3ปีหรือว่า 30,000 กิโลเมตรนะฮะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันได้ 5 ปีนะฮะหรือว่า 50,000 กิโลเมตรนะครับผมนะ แต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนี่เพื่อนๆพี่ๆต้องเข้ามาตรวจเช็คตามระยะทางนะฮะครั้งแรกก็ 1,000 กิโลนะครับ พอต่อไปก็ 4,000 นะครับ แล้วก็ทุกๆ 4,000 กิโลนะครับผมนะฮะ สีขาวนี่สวยนะครับเนี่ยสีขาวตัดด้วยโลโก้นะฮะแบบชุบโครเมียมนะฮะแล้วก็เบาะก็จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะตัดสีดำนะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีขาวนะครับผมว่าสีขาวนี่สวยนะครับ สีขาวก็จะเป็นสีขาวออกนวลๆนะฮะแล้วก็เป็นสีขาวเงานะครับ นี่ฮะสวยมากนะครับ ใส่ตะกร้าไปนี่สวยเลยนะฮะแต่ว่าคันนี้ลูกค้าไม่ใส่นะฮะลูกค้าบอกว่าอยากเอาแบบโล่งๆนะครับ อันนี้เราก็จัดให้นะครับ ลูกค้าเอาแค่ตัวรถกับราคารวมจดทะเบียนนะฮะก็ 58,500 บาทนะฮะพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ตัวนี้ข้างหน้าก็จะเป็นดิสนะฮะข้างหลังดัมนะฮะข้างหน้าดิสนะครับนี่ฮะปั๊มดิสเป็นปั๊มดิสสีเทานะฮะแบบ ปั๊มดิสเล็กนะฮะ แล้วก็ข้างหน้าก็เป็นล้อแม็กนะฮะล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กลาย 5 ก้านสีดำด้านนะฮะขนาดยางหน้านี่ 70/90 นะฮะขอบ 17 นิ้วนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะ Honda Wave 125 นะฮะตัวนี้เครื่องยนต์ 125 cc 1 ลูกสูบ 2 วาล์วนะฮะเป็นระบบหัวฉีด PGMFI นะครับขนาดลูกสูบอยู่ที่ 50 มิลนะฮะช่วงชักนี่ 63.1 นะฮะลูกเล็กแต่ชักยาวนะฮะถ้าเป็นตัวเก่านี่ลูก 52 นะครับแต่ว่าตัวใหม่นี่ลูก 50 นะฮะแต่ว่าช่วงชัก 63 นะฮะถ้าเป็นตัวเก่าลูก 52 ช่วงชัก 55 นะครับผมนะฮะ ลูกเล็กแต่ว่าชักยาวนะครับ เนี่ยข้างหลังก็จะเป็นดำนะข้างหน้าดิสนะฮะ ส่วนฝาครอบท่อนะฮะก็จะเป็นแบบชุบโครเมียมนะฮะนี่ฮะสวยมากนะครับ ก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าถ้าเปลี่ยนแค่สีตัวนี้ประกันหายไหมไม่เป็นไรนะครับแต่อย่าเปลี่ยนท่อนะฮะถ้าเปลี่ยนท่อนี่ประกันจะหายนะครับผมนะฮะ เพราะว่าถ้าใส่ท่อดังนี่เขาไม่รับประกันนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ไฟหน้าไฟท้ายนี่เป็น LED นะครับนี่ครับ ไฟท้ายนี่เป็น LED นะฮะส่วน ไฟเลี้ยวเป็นแบบธรรมดานะฮะก็คือ LED ไฟหน้ากับไฟท้ายนะครับส่วนไฟเลี้ยวเป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของระบบไมค์นะฮะระบบไมค์ก็เป็นไมค์แบบดิจิตอลนะครับเนี่ย ก็จะมี โหมดในนี้ก็จะมีเกจน้ำมันนะฮะระยะทางแล้วก็ตำแหน่งบอกเกียร์นะครับ เนี่ยสีน้ำเงินนี่สวยนะครับสีน้ำเงิน ออกสีน้ำเงินเข้มๆนะแต่ว่าเป็นสีน้ำเงินเงานะครับ ตัวท็อปก็มีทั้งสตาร์ทมือแล้วก็สตาร์ทเท้านะฮะ ตัวนี้ก็เป็นกุญแจแบบล็อก2ชั้นนะฮะเปิดเบาะล็อกคอนะฮะตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีที่ใส่ของตรงนี้ก็จะเป็นช่องเล็กๆนะฮะนี่ฮะ ใส่ขวดน้ำขวดเล็กได้นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำเตรแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับก็มีทั้งหมดอยู่2รุ่นนะฮะก็จะเป็นรุ่นล้อแม็กกับล้อซี่ลวดนะฮะล้อซี่ลวดก็สตาร์ทมือเหมือนกันนะครับแต่ว่าล้อซี่ลวดมีแค่2สีนะฮะก็จะมีแค่ สีแดงนะฮะกับสีน้ำเงินนะฮะสีดำไม่มีนะครับปี 2024 นี่ล้อซี่ลวดจะไม่มีสีดำนะฮะมีแค่ สีแดงกับสีน้ำเงินนะฮะส่วนล้อแม็กก็มีสีขาวแดงนะครับสีดำแดงแล้วก็สีเทานะฮะแล้วก็สีแดงให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับผมนะ สำหรับท่านใดที่เคยซื้อหรือว่าเคยสอบถามรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับส่วนที่นี่ของเราขายอยู่ที่ 58,500 บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ที่ลงคลิปให้นี่ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะฮะที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถใหม่นะฮะหรือว่ากำลัง มองหารถใหม่ใช้งานสักหนึ่งคันนะฮะไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับวันนี้ก็แนะนำก็จะเป็น Honda Wave 125 ตัวล้อแม็กสีขาวน้ำเงินนะฮะสีขาวน้ำเงินใหม่สวยมากนะฮะตัวนี้จะเป็น ตัวใหม่ล่าสุดปี 2024 นะฮะราคาของเราขายอยู่ที่ 58,500 บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับเอกสารในการออกรถก็บัตรประชาชนใบเดียวนะครับผมนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเผื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะหรือว่าอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณมากๆนะครับ